แล้วได้ยินที่ทางคุณพิธาให้สัมภาษณ์ก็คาดว่า376เสียงก็น่าจะได้ครับ มันก็เลยเวลาเลือกหัวหน้าห้องของผมมานานมากแล้วนะครับมันตอนนั้นเลือกกันตั้งแต่เด็กๆจำไม่ได้ก็เลือกกันยังไง นะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าต้องรู้ตัวเลขครับนะครับถ้าเกิดตัวเลขมันใกล้เคียงความจริงก็ควรที่จะให้โอกาสเขาโหวตครั้งที่2ก็หวังว่านะครับเพราะว่าก็ทำตามที่ได้คุยกับทาง ก้าวไกลแล้วได้ยินที่ทางคุณพิธาให้สัมภาษณ์ก็คาดว่า376เสียงก็น่าจะได้ ผมไม่ทราบครับเรื่องซื้อเสียงนี่เรา ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วครับนะครับผมใช้เหตุผลในการคุยกันมากกว่า นะครับเรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของประเทศชาติแล้วก็ พี่น้องประชาชนได้พูดแล้วว่า ไม่อยากให้ฝ่ายไหนมาเป็นฝ่ายที่จัดตั้งรัฐบาล นะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าสวหลายท่านก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าก็ไม่เกิน10ท่านนะครับสวมีตั้ง250ท่านนะครับผมเชื่อว่า ก็อาจจะมีพลังเงียบซึ่งอาจจะเห็นด้วยกับ ในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย กับพรรคก้าวไกลนะครับก็หวังว่าจะ ล่วงไปได้ด้วยดี อันนี้ผมว่าต้องไปถามเขาทางพรรคก้าวไกลนะครับเพราะเขาเป็นคน เขียนเรื่อง MOU นี้มานะครับเราเป็นพรรคอันดับ3นะครับ นี่เป็นปัญหาที่ผมชี้นำมานานแล้วนะครับว่าเรา นักการเมืองอย่างเราเนี่ยเราลืมไปว่าการที่เรามาทำกิจกรรมทางการเมืองเรามาทำเพื่ออะไร นะครับเรามาทำเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน นะครับวันนี้ก็ ตั้งแต่2 เดือนแล้วมั้งที่มีการเลือกตั้งไปแล้วผลออกมาชัดเจนแล้วกกต.ก็รับรองแล้ว นะครับยังไม่มีนายกเลยเนี่ยมันก็ลำบากนะใช่ไหมครับจะบริการประเทศยังไงณวันนี้ถ้าเกิดมีการเลือกนายกได้เร็วๆแล้วก็ ฟอร์มรัฐบาลได้ภายใน ต้นเดือนสิงหาเนี่ย งบประมาณของปี67เนี่ยกว่าจะใช้ได้ก็กลางเดือนมีนาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะวิงวอนให้ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะครับแต่อย่างพรรคเพื่อไทยเองเราก็ไม่ได้ หยุดนิ่งนะครับวันที่แล้วผมก็ลงพื้นที่ไปศึกษา เรื่องปัญหาหลายๆเรื่องนะครับเรื่องของแล้งภัยแล้งซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ก็เราก็ต้องทำงานกันไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิด ได้เข้าร่วมรัฐบาลจริงตามที่พูดไว้แล้วมีรัฐบาลที่ถูกต้องแล้วเนี่ยเราก็จะได้ดำเนินงานได้เลย นะครับตรงนี้ก็เป็นความหวังของเราที่เรามองไว้นะครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ